สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านนะครับ พบกันมีสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านผมมาที่นี่ครับ ก็ นำทุกท่านนะครับ ให้มา ไหว้พระมาทำบุญนะครับ มามีความสุข นะครับ ในสถานที่เป็นสิริเป็นมงคล นะครับก็คือวัดวาอารามต่างๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็สถานที่ที่ทำให้เรามีความสุข นะครับเช่น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับนี่คือหลักๆเลยครับ วิดีโอคลิปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ทำดีได้ดีทำบุญเป็นสิริเป็นมงคลครับ วันนี้มา กับคณะสายบุญเสริมสิริมงคล ศักดิ์สิทธิ์มากมายครับผม เปิด 6 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นทุกวัน ประกาศประขอพรโชคดีร่ำรวยเฮงเฮง สมความปรารถนาได้ทุกวันนะครับ หลายท่านอาจเป็นเหมือนผมนะครับ ก็คือ อธิษฐานบูชาแล้วเกิด วูบวาบวูบวาบ อย่างที่พูดกันเสมอว่า มีศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น นั่นเอง
แห่งสังฆทาน ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา พร้อมด้วยจตุปัจจัย ทั้งหลายเหล่านี้ ในอนาคตกาล มานังเม ปาริสุทธัง อาสาวะ ขยวหังโหตุ อนาคเตกาเล อิมานิมยังภันเต
ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมา ปลื้มปิติใจมากๆเหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัวและเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ รู้สึกว่า ร่างกายวูบวาบวูบวาบ วูบวาบวูบวาบ สักครู่หนึ่งแหมนี่ ก็ คิดว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริมงคลมากๆขนลุกขนชัน นะครับ มองไปทางไหน ตื้นตัน และ มี ความรู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆนะครับรอบรอบรอบไปหมดซ้ายขวา แม้กระทั่งด้านบนนะครับวันนี้ก็คิดไป นะครับมีความสุขชื่นใจ